เปิดพระไตรปิฎกเทวทูตสูตรอุปริปันธาตมัชฌิมนิกายเล่มที่สิบสี่ข้อที่ห้าร้อยสี่ อ่านไป จะพบเรื่องคนตาย เวลาคนตายนี่มีพวกหนึ่งมาเอาไปชื่อว่านายนิรยบาล และก็เอาไปแจ้งอีกคนหนึ่งคือยมพบาลเมื่อกี้แผ่บุญให้พญายมไปด้วย แล้วนายนิรยบาลนี่มีโอกาสเอาผิดเอาถูกบางทีเอาคนยังไม่ตายไป ไปถึงไล่เอาคืนมาเปลี่ยนนู่นคนนู้นไม่ใช่คนนี้ แต่นายนิรยบาลนี่จะไปแจ้งคนนี้ไม่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่คนนี้ไม่เอื้อเฟื้อผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เคารพสมณพราหมณ์ไม่รู้จักทำบุญสุนทรทานผมจะเอาไปลงนรก ร้องไห้โฮขึ้นมาต่อหน้าพญายม คนนี้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ดี คนนี้เอื้อเฟื้อสมณพราหมณ์คนนี้ทำบุญสุนทรทานเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ กระทำคุณงามความดีด้วยกายวาจาใจจะเอาไปขึ้นสวรรค์ยิ้มอยู่ต่อหน้าสองคนนี่คนหนึ่งร้องไห้คนหนึ่งหัวเราะจะขึ้นสวรรค์กับลงนรกพญายมก็ปลอบใจทั้งสองคน พ่อมหาจำเริญแม่มหาจำเริญอย่าร้องไห้ ยังไม่ตกนรกดอกเธออาจจะได้ขึ้นสวรรค์ก็ได้ให้ฉันถามก่อน ส่วนผู้ที่ดีใจก็บอกว่าอย่าหัวเราะอาจจะตกนรกก็ได้นะให้ฉันถามก่อนเธออย่าหลงดีใจว่าจะได้ขึ้นสวรรค์ คนเสียใจก็มีสติ คนดีใจก็มีสติคืนมาเพราะตามปกติคนเสียใจแล้วก็ขาดสติ ดีใจก็ขาดสติพญายมตะคอกคนดีใจ ให้หยุดดีใจ ปลอบประเล้าประโลมคนเสียใจให้หายจากความเสียใจให้มีสติ แล้วก็ถามเธอระลึกได้ไหม ว่าได้ทำคุณงามความดีอะไรไว้บ้างตอนอยู่ในเมืองมนุษย์ตาไม่บอดหูไม่หนวกเธอเห็นอะไรเห็นคนแก่คนเจ็บคนตายเทวทูตบ้างไหมเธอระลึกถึงคุณงามความดีอะไรได้บ้างไหมบางทีเธออาจจะไม่ตกนรกนะบางคนคิดอะไรไม่ออกพญายมช่วยคิด เธอยังเคยทำบุญแผ่อุทิศให้แก่เราอยู่ทำไมเธอจำไม่ได้ เพราะนั้นเวลาพระสวดก็มีคำหนึ่งว่ายาโมมิตามนุสสจามัชตาเวลิกเปจาสเพสตาสุขีโหนตุปุญญานิปกตานิเม แผ่ไปถึงพญายมด้วยพญายมนี่เป็นพยานช่วยบางทีคนอื่นลืมก็ทักท้วงเธอยังเคยแผ่ให้แก่เราเพราะฉะนั้นวันนี้คงไม่ได้เล่าให้ละเอียดดอกเวลามันหมดแล้ว